สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกันอีกครั้งกับทำเซียนเหมือนเรียนมา วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสมัคร ทวิตเตอร์ เผื่อเพื่อนๆบางคนเบื่อที่จะใช้ Facebook แล้ว Twitter ก็เป็นทางเลือกในการติดตามข่าวสารได้อย่างรวดเร็วเช่นกันครับ ก่อนอื่นเลยให้เราเข้า App Store ค้นหา Twitter T W I T T E R และกดดาวน์โหลดลงเครื่องได้เลยครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อย กดเปิดแอปครับ เมื่อเปิดแอปขึ้นมา หากเรายังไม่มีบัญชี ให้เรากดสร้างบัญชี จากนั้นให้เพื่อนๆ กรอกชื่อ หมายเลขโทรศัพท์ และวันเกิดให้เรียบร้อยครับ หากกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดคำว่าถัดไปได้เลยครับ เพื่อนๆจะเจอกับหน้านี้ ซึ่ง Twitter จะถามว่าให้เราปรับเนื้อหาตามการใช้งานของเราหรือไม่ สำหรับผมจะเลือกเปิดครับ และกดถัดไป เพื่อให้เนื้อหาเป็นไปตามที่เราสนใจ Twitter จะให้เราตรวจสอบและยืนยันข้อมูลอีกครั้ง จากนั้นกดสมัครครับ และกดตกลง จากนั้น Twitter จะส่งข้อความมาที่มือถือของเรา เพื่อทำการยืนยันตัวตนครับ ให้เรากรอกไปและกดถัดไปครับ ต่อมาเป็นการตั้งรหัสผ่าน เพื่อนๆสามารถกรอกตามที่ต้องการได้เลยครับ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดถัดไป หน้าถัดไป Twitter จะถามว่าต้องการเปิดการแจ้งเตือนหรือไม่ สำหรับผมจะเปิดการแจ้งเตือนไว้ครับ เผื่อมีข้อมูลต่างๆ จะได้ไม่พลาด ต่อมาจะเป็นการใส่รูปโปรไฟล์ครับ เราสามารถทำในภายหลังก็ได้ ผมจะกดข้ามไปก่อนครับ หน้าถัดมาจะเป็นการตั้งชื่อ Twitter ของเราครับ เราสามารถเลือกได้เลย แต่ก็จะมีชื่อที่ Twitter เลือกไว้ให้อยู่แล้ว สำหรับผม ผมเลือกตามชื่อที่ Twitter ให้มา และกดถัดไปครับ ต่อมาในหน้านี้ Twitter จะทำการหาเบอร์ผู้คนที่เราบันทึกไว้ในมือถือครับ หากคนนั้นเล่น ทวิตเตอร์ Twitter จะทำการเพิ่มเพื่อนให้ครับ ในส่วนของผมจะกดไม่อนุญาต เพื่อจะได้ไม่เพิ่มเพื่อนทุกคนที่บันทึกไว้ในเครื่องครับ หน้าต่อมา Twitter จะถามถึงภาษาที่เราใช้ครับ อย่างผมเลือกภาษาไทยไว้ภาษาเดียว และกดถัดไปครับ หรือเพื่อนๆต้องการเลือกเพิ่มเติมสามารถเลือกได้เลยครับ ต่อมาในหน้านี้ Twitter จะให้เราติดตามบัญชี Twitter ของคนดัง ซึ่งมีให้เลือกมากมาย เพื่อให้เราได้ทดลองใช้งาน ยกตัวอย่าง ผมจะลองติดตามอีลอน มัสก์ครับ หากเพื่อนๆชอบคนดังคนไหน สามารถกดติดตามไว้ได้เลยครับ ในหน้านี้ หลังจากเลือกเรียบร้อยแล้ว กดถัดไปได้เลยครับ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าฟีดของเรา ซึ่งตามที่เราได้ติดตามอีลอน มัสก์ไว้ ก็จะเห็นข้อความของอีลอน มัสก์ ที่ขึ้นมาครับ และด้านบน หากเพื่อนๆสังเกต ก็จะมีการแนะนำคนที่เกี่ยวข้องกับอีลอน มัสก์ด้วยเช่นกัน เพื่อเพื่อนๆสามารถติดตามเพิ่มเติมได้เลยครับ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะมี Twitter ไว้ติดตามข่าวสารแล้วครับ หากเพื่อนๆชอบ หรือได้ประโยชน์จากคลิปนี้ รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราหน่อยนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่รับชมจนจบ วันนี้ทำเซียนเหมือนเรียนมา ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ